เห็นน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟ ทักษอรกล้าแสดงออกยิ้มสู้กล้องแบบนี้นะคะก็ขอเก็บประสบการณ์ค่ะทำงานบันเทิงมาหลายอย่างเลยงานนี้เลยได้เห็นน้องปีใหม่โชว์ skill เดินแบบด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศการ์ตูนดิสนีย์ที่แม่แอฟเขาเลือกรับงานนี้ก็เพราะเห็นว่าน่ารักและก็เหมาะสมกับวัยค่ะ ปีนี้น้องปีใหม่เขาอายุ5 ขวบแล้วนะคะเป็นช่วงวัยที่คุณพ่อคุณแม่ต่างก็รู้ดีว่าเด็กๆเนี่ยจะเรียนรู้ไวมากตอนนี้คุณแอฟก็เลยลองให้ลูกเรียนทั้งการแสดงเต้นรำไทยยิมนาสติกและที่สำคัญก็คือปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้น้องปีใหม่ค่ะมีวิธีง่ายๆนะคะคือใช้การ์ตูนเป็นสื่อกลางอย่างเช่นน้องปีใหม่เนี่ยชอบตัวการ์ตูนเจ้าหญิงเบลนะคะจาก Beauty and the Beast เนาะค่ะ นะคะคุณแอฟเนี่ยเขาก็ดึงนิสัยตัวการ์ตูนค่ะที่ตัวเอกเขาชอบหนังสือรักการอ่านมาเป็นแรงจูงใจให้น้องปีใหม่อ่านหนังสือเหมือนกันค่ะ
จริงๆ ตอนนี้เสริมเขาในทุกด้านเลยค่ะ คือทั้งด้านที่เขาสนใจ และด้านที่เขา ดูแล้วไม่ค่อยสนใจ แล้วก็แบบดูจะแบบ against แบบ ไม่ค่อยอยากอะไรเงี้ย ก็จะพยายามแบบ encourage ให้เขาทำด้วย อย่างเช่น ยกตัวอย่างสมมติยิมนาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเขาเห็นภาพแล้วเขาก็จะแบบ เอ้ยกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยอยากไป แต่คือชอบเต้นบัลเล่ต์ชอบรำไทยชอบอะไรเงี้ย แต่พอกีฬาอะไรเงี้ยยิมนาสติกเขาก็แบบ แบบมีความแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรเงี้ย เราก็พยายาม encourage ให้เขาไป ยังไงลูกมาอันดับหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเวลาทำงานแบบช่วงที่เขาไปโรงเรียน อย่างคิวละครที่ผ่านมาที่ถ่ายแอฟก็ให้คิวแบบวันธรรมดา เพราะยังไงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องอยู่กับลูก ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะแปลงร่างเป็นคุณแม่คนเดิมแบบหน้าไม่แต่งหน้าสดพาลูกไปตระเวนเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ตอนนี้นะคะแม่แอฟ ทักษอรเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมารับงานละครในรอบ 8 ปีเลยก็ว่าได้ค่ะก็ต้องปรับตัวไม่น้อยนะคะหายไปนานรูปแบบเรื่องการถ่ายละครเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็ต่างกันค่ะทั้งระบบอุปกรณ์แถมยังต้องเลือกรับงานที่มีเวลาแน่นอนนะคะจะได้ดูแลน้องปีใหม่อย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนที่หลายคนเชียร์ให้น้องปีใหม่รับไม้ต่อเป็นนักแสดงพี่แอฟเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่เข้ามานะคะแต่สิ่งสำคัญอยากให้ลูกโฟกัสที่การเรียนก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ